สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คลิปนี้ยังพาเที่ยวที่ไชน่าทาวน์อยู่นะคะ อยากให้คุณผู้ชมได้รับชมด้วยค่ะว่าช่วงนี้ย่านไชน่าทาวน์ที่เมืองแคลการียังจะคึกคักเหมือนเดิมไหมในยุคโควิดค่ะ ติดตามชมกับมาดามติ้งนะคะ
นี่ผ่านไฟแดงหรือจะสิเข้าออกแล้วเข้าไปเลยสหาบนพักข้างล่าง
จะถึงแล้วค่ะคุณผู้ชม สามีบอกว่าจะหาที่จอดรถด้านหน้าของไชน่าทาวน์นะคะ มาดามติ้งพาคุณผู้ชมมาเที่ยวไชน่าทาวน์นะคะ ไชน่าทาวน์ของแคลการีค่ะ อยู่ย่านนี้ค่ะ เป็นย่านไชน่าทาวน์นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคือย่านไชน่าทาวน์ของเมืองแคลการีนะคะ วันนี้ฮันเตอร์ก็มาด้วยอีกเช่นเคยค่ะคุณผู้ชม ไปไหนไปด้วยค่ะ ก็เลยอดกินติ่มซำวันนี้ค่ะ แต่ว่าวันหน้ามาดามติ้งจะมากินติ่มซำนะคะ แล้วจะรีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ วันนี้คงได้แต่มาเดินดูบริเวณด้านในแค่นั้นเองนะคะ วันหน้าก็จะพาคุณผู้ชมเข้าไปกินติ่มซำนะคะ เพราะว่าเอาฮันเตอร์มาด้วยค่ะเดินเข้าไปดูภายในกันนะคะคุณผู้ชม ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ ตลาดหรือว่าร้านค้ายังคึกคักเหมือนเดิมไหม เงียบเหงาหรือเปล่าคุณผู้ชมก็ติดตามรับชมไปแล้วก็ตัดสิน เอาเองนะคะว่า สถานการณ์แบบนี้ ธุรกิจร้านค้า หรือว่า business ต่างๆ จะคึกคักเหมือนเดิมไหม ในยุคโควิดค่ะ แล้วอีกอย่างก็เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะคะ ก็เลยทำให้ทุกอย่างดูซอฟต์ๆไปนะคะคุณผู้ชม ติดตามรับชมด้วยกันค่ะ ที่เห็นนี้ก็คือร้านขายซีดี เพลงจีนหรือว่าหนังจีนนะคะคุณผู้ชม มวนละสามดอลค่ะ เดินชมด้วยกันนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นพวกประเภทขายเครื่องประดับนะคะ มีหยก มีไข่มุก ก็มีลูกค้ายืนอยู่คนหนึ่งได้นะคะ ในร้าน เดินชมด้วยกันไปเรื่อยๆค่ะ For sale ค่ะ ร้านนี้เป็นร้านโต๊ะมุกนะคะ แต่ว่าวันนี้ปิดค่ะ ใกล้ช่วงเทศกาลตรุษจีนแล้วก็เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะคะ เขาจะปิดค่ะ อันนี้ก็เป็นร้านขาย พวกเฮิร์บพวกสมุนไพรนะคะ ขายเครื่องอาหารแห้งค่ะ เสียงรถขัดพื้นอยู่ชั้นบนนะคะคุณผู้ชม ดังตลอดเลยค่ะ ทำงานยังไม่หยุดเลย เดินชมด้วยกันไปเรื่อยๆนะคะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ ดูเงียบไหมคะ ยุคโควิดค่ะ แล้วก็เป็นวันอาทิตย์ด้วย ร้านนี้ก็เตรียมให้คนอื่นเช่าต่อแล้วนะคะ ร้านนี้ใหญ่โตมากเลยค่ะ แต่มาดามติ้งไม่เข้าไปดูนะคะ จะไม่เข้าไปดูในร้านเขานะคะ จะเดินผ่านๆ ถ่ายวิดีโอให้คุณผู้ชมได้ดูผ่านๆนะคะ ซึ่งร้านค้าส่วนใหญ่ก็จะปิดอย่างที่เห็นนะคะ เพราะว่าเป็นวันอาทิตย์ด้วยค่ะ เดินชมไปเรื่อยๆค่ะคุณผู้ชม ร้านนี้ก็เป็นร้านขายเครื่องประดับอีกเช่นเดิมค่ะ มีร้านขายเครื่องประดับเยอะมากนะคะในห้าง Dragon City Mall ค่ะ เป็นพวกประเภทพวกหยก เครื่องรางของขลังค่ะร้านนี้ เห็นไหมคะ เป็นพวกเครื่องรางนะคะ ฮกลกซิ่ว ปีเสียอะไรประมาณนี้นะคะ ของมงคลทั้งนั้นเลยค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ off ขายค่ะ ประกาศติดป้ายใหญ่เลยค่ะว่าขาย เดินชมไปเรื่อยๆด้วยกันนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะคุณผู้ชม คลิปนี้จะยาวหน่อยนะคะ แต่มาดามติ้งก็อยากให้คุณผู้ชมได้ชมบรรยากาศ ภายในไชน่าทาวน์ ห้าง Dragon City Mall นะคะ ช่วงยุคโควิดค่ะ อันนี้ก็ร้านขายวัตถุมงคลอีกร้านหนึ่งนะคะ วันอาทิตย์ด้วยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ยุคโควิดเนาะ อะไรอะไรก็ไม่คึกคักหรอกค่ะ เพราะว่าคนกลัวเหมือนกันนะคะ มาเดินช้อปปิ้งกันเยอะๆ ก็ไม่มีใครอยากจะมาเดินถ้าไม่จำเป็น แต่มาดามติ้งมาเพราะว่าอยากได้คลิปค่ะ เห็นไหมคะ พวกหยกค่ะ เป็นสร้อย เป็นกำไลหยก สร้อยหยก จี้หยกนะคะ มีเป็นพวกมุกด้วยค่ะ หยกก็มีหลากหลายสีนะคะคุณผู้ชม สถานการณ์โควิดนะ อะไรอะไรก็ซบเซาเงียบเหงาค่ะ ธุรกิจร้านค้า รู้สึกว่าจะปิดกันไปหลายร้านแล้วนะคะ ในเมืองแคลการี ก็ต้องทำใจค่ะในยุคนี้ ไม่ว่าที่ไหนก็เหมือนกันทั่วโลกค่ะ ร้านนี้ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้าก็ปิดนะคะ ขึ้นไปบนชั้นบนนะคะ ก็จะเป็นชั้นสองค่ะ มีชั้นสอง ก็ขายเสื้อผ้านะคะ ชั้นล่างก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ชั้นล่างคือชั้นที่หนึ่งที่มาดามติ้งกำลังถ่ายทำคลิปอยู่นี้นะคะ ก็จะมีร้านอาหารจีน มีร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ แต่วันอาทิตย์เขาปิดค่ะ ขึ้นไปชั้นสามก็จะเป็นห้องอาหารรีเจนซี่นะคะ วันหน้ามาดามติ้งจะพาคุณผู้ชมขึ้นไปทานติ่มซำนะคะ คุณผู้ชม ติดตามคลิปของมาดามติ้งไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้มาดามติ้งต้องขอยุติเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาดามติ้งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ติดตามคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ